สวัสดียามเช้าครับผมยามเช้าครับผม นี่ก็ออกมา เบิ่งบ่วงครับยามบ่วงเนาะ เช้าๆจักหน่อย บรรยากาศหลังเก็บเกี่ยวครับ ก็เริ่มหนาวครับผม สองสามมื้อวันนี้ บ่รู้ว่าสิหมานบ่ล่ะครับเมื่อคืนออกมา ออกมาเบิ่งอยู่บ่ถืกจักโต ยังมาลุ้นกันเช้านี้ครับเนี่ย ใส่ไปนำคุยปลานี่นะครับผมพูน ครับลงไปพูน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจั่งใด กาแฟ กินกาแฟไปพร้อม โอเคครับ ไปฮอดบ่วงแล้ว ถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม อืม บ่ทำงานเลย บ่แล่นเลยครับนี่ขามทางนี่ นี่ครับหลังหนึ่งอยู่ข้างใน อืม ทางก็เก่าๆอยู่แหละครับ เหมือนจะเก่าๆ ว่าเขาเจ้าเก็บเกี่ยวไปโดนแล้วนะ นี่ครับ พวกหนูท้องขาวนี่ คุยหนู อืมเบิ่ง <laughs> ก็ เป็นตาอยู่อยู่เด้นี่ทาง ทางแก่ขึ้นลงครับนี่เห็นบ่ เป็นเติด เป็นตาอยู่อยู่เด้ อืม บ่วงบ่ทำงาน นี่ครับผมหนูออกหนูคลอดลูกก็ได้บ่นี่ อืม เราเฟื่องอัดหูไว้ โอเคครับ บรรยากาศยามบ่วง มันมีซีรีอยู่ ทางใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย ทางดีอยู่ครับ แต่ นี่ครับหวยเก่า <coughs> ทางดีอยู่ อืม ทางก็โอเคอยู่นะ มันแปลวนี่ คือว่ามีอย่างเตะ นี่ครับบัว อืม นี่บัวครับ ไปใส่ไว้นี้ได้ครับบ่เก็บครับผม นี่ครับกล้วยเพิ่น อืม แต่ห้อย บ่มีห้อยคน บ่ บ่เห็นห้อยถือกบ่วงนะ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นจุดต่อไป จุดต่อมาครับผม เมื่อคืนเห็นทางอยู่นี่แหละอยู่กลางไร่นานี่มันมีน้ำครับ เดี๋ยวนี้ห้อยเขาเจ้าใส่อยู่นะ เมื่อคืนก็มาสั่นตอกอยู่นี่ครับผม ออกมาอยู่แต่บ่ได้ยิงมัน เดี๋ยวสิใส่บ่วงเพิ่มอีกอยู่ครับ หนูตัว ตัวดีอยู่ อันนี้เป็นห้อยบ่วงไม้บ่วงเก่าเขาเจ้าเนาะ ถุงยาง อย่าไปเบิ่ง เบิ่งทางให้หน้า ทางงามงาม ใส่ไว้ เก็บบ่วงอันนั้นมาใส่ไว้สองหลัง ทางสวยมากเลยเด้อ นี่ นี่ทาง เที่ยวจนเป็นร่องครับอุ้ย อู้ นี่ครับผม เอาไปเอาบ่วง เห็นป่ะ ดำคือลืออยู่นะครับนี่นี่นี่ นี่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  นี่ เอาไปเอาบ่วงอยู่ อยู่ตรงนู้นครับลงมาใส่เมื่อคืนสองหลัง ใส่นี่หนึ่งหลัง ใส่นู่นหนึ่งหลังครับผม นี่ครับผมถือหลังอยู่นี่ครับนี่ ว่าอยู่เสียไปใส่ป่ะนี่ครับหนึ่งแต้มครับผม เห็นไหมครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เออ โอเคครับเดี๋ยวเก็บเก็บบ่วงก่อนเก็บหนูก่อน จุดต่อมาครับนี่ครับ ไม่แน่ใจว่ามันที่อยู่บ่แต่มันทางมันเป็นแปลนไหม เราก็เลยใส่ไว้หกเจ็ดหลังครับ เพื่อมันมาเนาะ <laughs> หนูหลายตัวครับ ก็ดักเพิ่มไปแล้วนี่ ให้หน้าแหละ มาลุ้นกัน เดี๋ยวสิออกมาอีกอยู่ครับช่วงบ่าย ออกมาใส่อีกเมื่อกี้ก็ใส่ไปแล้วหลายหลังอยู่ บ่พอใจครับต้องใส่อีก อืมบ่มี บ่มีอย่างซูนเลย นี่ครับทางทางดีอยู่ดิ ทางเป็นเหลี่ยมๆไหมเป็นเป็นแปลน ผมก็เลยลองดักไปนะ ราคาฟุก มันเรียนมา โดนนี่สินะ ทางมัน อืม ทางก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่บ่มีครับไม่มีหยังเกิดขึ้นเลย บ่มีหยังซูนบ่วงเลย บ่วงคือเหินขึ้นไป สูงเลย มีหยังครับ ทางเป็นแปลนเลย แต่ว่ามีหยังวิ่งเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งจุดต่อไป นี่ครับผม นี่ครับผม จุดต่อมาเนาะ ก็ สิเหลือบ่เพราะว่าเจ้าของหน้าเพิ่นก็ใส่เนาะ นี่ครับ เบิ่งหู เบิ่งควายเพีย ควายว่าไงครับ โอ้ย โอ้ ไม้นี่ต้องอ้อยยิ่งมั้ง ก็ใส่ไว้มั่วๆครับ ขับมันแล่นก็น่าจะมีลุ้นนะ เบิ่งนี่ ตรงหูก็อาจจะค่อนข้างเก่าแล้วเนาะ แต่แปลวทึ่งนี่ในใต้ป่าหญ้านี่ไปในเติดครับ ไปลุ้นกัน ว่าสิมีตัววะ บ่วงคือฟงขึ้นจังซี่ ใส่ไว้จังซี่ไหม บ่วงคือกระเด็นขึ้น ยังวะ ก็เงียบเลย ใส่ไปจังซี่แหละครับ <laughs> บ่ต่ำ ดักไว้ ตรงนี้มีอีก ขวกในจักบาทนะ แต่มันถือกับ ตายค่าบ่วงครับ ตุยค่าบ่วง บ่มีหยัง เกิดขึ้น บ่แล่น